ในฐานะที่เป็นแนวร่วม เป็นแกนนอนนะคะ ในฐานะที่เป็นแกนนอนวันอาทิตย์สีแดงคนเสื้อแดงจะมองเรื่องนี้อย่างไรเราจะมาสอบถามพร้อมกันตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะคุณสมบัติคะ
ครับ สวัสดีครับคุณโรไทยครับ
ค่ะ ค่ะคุณสมบัติคะในฐานะที่อยู่ในเหตุการณ์สลายการชุมนุมเมื่อกลางปีที่ผ่านมามองอย่างไรกับกรณีดังกล่าวคะ
ครับ คือมองอย่างนี้ครับว่ามันก็มีโอกาสคือการที่ประชาชนมีสมมติฐานนะครับว่าการที่ค้นพบ
ค่ะ
หลุมศพ ขนาดใหญ่ มันมีความผิดปกติอยู่
ค่ะ
นะครับ คือกรณีนี้เนี่ยครับกับกรณี ตู้คอนเทนเนอร์ที่แสมสาร
ค่ะ
นะครับ ที่จังหวัดชลบุรีนะ
ค่ะ
คือนี่เป็น คือหมายความว่ามันสะท้อนให้เห็นว่าในสถานการณ์ที่มีการ สลายการชุมนุมครั้งใหญ่ นะโดยโดยทหารเนี่ยมันทำให้เกิดคำถามว่าเอ๊ะมันอาจจะมีผู้ เสียชีวิตอยู่จำนวนมากหรือสูญหายจำนวนมากแล้วก็อาจจะทำให้มีการปกปิดข้อมูลเหล่านี้นะกรณีแสมสารนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่มันจะชี้ไปถึงในเหตุการณ์เดือนพฤษภาปีสามห้าทีนี้ในเหตุการณ์เมษาพฤษภาปีห้าสองห้าสามเนี่ยมันก็มีคนตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่ามันอาจจะมีลักษณะคล้ายคลึงกันเอาเป็นว่าข้อเท็จจริงยังไงนะอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าความรู้สึกของประชาชนหรือความคิดประชาชนเนี่ยคือไม่มีความเชื่อมั่นในกลไกหรือวิธีการที่ทหารเนี่ยเข้ามาสลายการชุมนุมแล้วก็ทำให้คิดว่าอาจจะต้องมีคนที่เรียกว่าสูญหายไปจากจากการกระทำดังกล่าว
ค่ะ ค่ะแสดงว่าคุณสมบัติมองว่า
อย่างไรก็ตามก็ให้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 ความยุติธรรมนะฮะทุกฝ่าย
ค่ะ ค่ะค่ะแสดงว่าคุณสมบัติมองว่าก็ไม่ผิดถ้าประชาชนจะคิดอย่างนั้น
โอ้ไม่ผิดเลยไม่ผิดเลยคืออย่างนี้เขาอธิบายให้ได้ก่อนมันง่ายง่ายเงื่อนไม่ได้นะครับอย่างเช่นอะไรอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ใครเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปทิ้งไว้ที่แสมสารใครคือคนที่เอาเอาศพมาไว้ในในในที่จังหวัดในพื้นที่ระยองและเป็นใครบ้างเลยไอ้ฐานข้อมูลเหล่านี้มันจะต้องปรากฏก็ต้องมีคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ออกมายื่นหน้าแสดงความรับผิดชอบ
ค่ะ
แล้วชี้แจงได้ว่าสิ่งเหล่านี้คืออะไร
ค่ะ
คือถ้ามีการออกมา รับหน้านะครับแล้วก็มาชี้แจงเป็นเหตุเป็นผลผมว่าจบ
ค่ะค่ะ
มันจะไม่ไม่เกิดความสงสัยขนาดนี้แต่ว่าการเดี๋ยวผมต้องเรียนไว้ก่อนว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นเหมือนกรณีฮอตก
ค่ะ
คือผมเชื่อประชาชนมีสิทธิสงสัยนะครับ
ค่ะ
แม้ว่าจะสงสัยผิดด้วยนะ
ค่ะ
ประชาชนมีสิทธิสงสัยแน่นอนมันเป็นหน้าที่เป็นเป็นสิทธิพื้นฐานที่ประชาชนจะมีคำถามฮะ
ค่ะค่ะ
มันหน้าที่ของทางรัฐที่จะต้องตอบคำถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรแล้วก็ ไม่มีปัญหาครับถ้ามันอธิบายความได้
ค่ะ
คนก็ปรับความเข้าใจฮะ
ค่ะ
ไม่มีมันไม่ใช่ปัญหาอะไรเป็นเรื่องปกติในสังคม
ค่ะคุณสมบัติคะที่ผ่านมามีการแจ้งข้อมูลคนหายจากญาติเป็นระยะระยะมีกรณีใดบ้างที่อาจจะนำไปเชื่อมโยงกับกรณีการตรวจสอบพบหลุมศพที่จังหวัดระยอง
ก็เอาอย่างนี้ก่อนว่าคือทุกชีวิตเนี่ยนะทุกร่างที่ถูกฝังไว้เนี่ยมีเจ้าของ
ค่ะ
มีญาติพี่น้องของเขาตามหาอยู่คำถามแรกเลยนะในระบบการจัดการเรื่องคนสูญหายหรือข้อมูลไอ้การชันสูตรพลิกศพอะไรทั้งหลายเนี่ยนะระบบหลักการอย่างนี้ก็คือว่าเอ่อ มันจะต้องมีมีมีระบบที่เป็นระบบระบบที่มันยอมรับได้ไม่ใช่ไปฝังว่าแบบนี้แล้วก็มันงงๆ
ค่ะ
คำถามผมก็คือว่ารัฐเนี่ยหรืออาจจะมอบหมายให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็ได้ทำหน้าที่จัดทำหลุมศพกลางของประเทศนี้
ค่ะ
โดยอาจจะแบ่งเป็นภาคต่างๆหรือจุดต่างๆขึ้นมา
ค่ะ
นะครับจังหวัดไหนก็อาจสมมติในแต่ละจังหวัดอาจจะมีก็มันมีนิติเวชอยู่แล้วใช่ไหมครับของตำรวจก็ได้หรือจะเอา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 สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็ได้แล้วก็ให้มีมีการจัดเป็นระบบนะฮะไม่ใช่ให้เอกชนให้มูลนิธิต่างๆไปเอาไปฝังจนแบบ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครอยู่หลุมไหนหรือไม่มีการ run number หรือตอนที่เอาลงหลุมเนี่ยเราไม่ได้เก็บข้อมูลเอ่อรอบเอ่อเอกลักษณ์บุคคลไว้อะไรเงี้ย
อืม ค่ะค่ะ
คือถ้าเรามีการเก็บข้อมูลบุคคลไว้นะครับแล้วไม่ปล่อยให้ศพนี่มี ถึงขนาดว่ามีสุนัขไปคุ้ยอะไรเงี้ยมันมันเกินไปนะผมว่ามันมัน
อืม
มันเกินไปคือเอาเอาเขาไปอยู่ในโลงศพ นะ run number ก่อนลงไปก็ทำการเก็บข้อมูลก่อนอย่างเช่นข้อมูลทันตกรรม
ค่ะ
นะครับหรือข้อมูลเก็บชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนที่สามารถนำไปสู่การตรวจ
ค่ะ
ดี เอ็น เอ ได้
ค่ะ
เวลาเวลามีคนมามา มาสืบหาว่าเป็นญาติตัวเองหรือเปล่าในกรณีคนหายทั่วไปหรือการเหตุการหายในเหตุการณ์ต่างๆนะครับมันก็จะไม่ต้องไปเปิดเปิดหลุมศพทุกหลุมเปิดดูผมเคยอยู่ในเหตุการณ์ไอ้ตอนที่ลงไปช่วยในตอนที่ทำสึนามิเรื่องอะไร
ค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านที่ต้องไปเปิดดูทีละเปิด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 หน้าศพดูทีละศพมันเกินไปฮะ
ค่ะค่ะ น่าจะมีการตรวจสอบหลักฐานในเบื้องต้นที่ดีกว่านี้ถ้าสมมุติว่าจะมีการกล่าวอ้างว่าเป็นศพของผู้ที่เป็นศพไร้ญาติหรือแม้แต่ไม่ไม่สามารถหาที่มาที่ไปได้ใช่ไหมคะ
คือประเด็นนี้มันสะท้อนว่ามันมีปัญหาตั้งแต่ศพ คือมันมีปัญหาเรื่องความคิดสมมติฐานของประชาชนต่อความไม่เชื่อมั่นต่อต่อทหารนะฮะ
ค่ะ
ในในการปฏิบัติการทางในการสลายการชุมนุมในที่สะท้อนที่หนึ่งสองมันก็สะท้อนว่าประเทศไทยเนี่ยมันระบบในการจัดการข้อมูลการจัดการศพเนี่ยมีปัญหาฮะ
ค่ะ
มันบอกไม่ได้ว่าใครเป็นใครอะไรยังไงอันนี้ยังงงๆกันอยู่ด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะคุณสมบัติ
ผมผมคิดว่าต้องทำระบบนี้ด้วยฮะแล้วมันจะแก้ปัญหาทั้งระบบฮะไม่เฉพาะการหายทางการเมืองเท่านั้น
ค่ะค่ะอันนั้นก็ก็น่าจะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะต้องดูแลในส่วนนั้นนะคะในระหว่างการสลายการชุมนุมเนี่ยค่ะมีหลายเหตุการณ์ที่คนเสื้อแดงเห็นว่ามีการเคลื่อนย้ายศพไปแต่ก็ไม่ทราบว่าเคลื่อนย้ายศพไปไหนคุณสมบัติเคยได้ยินเรื่องเหล่านี้หรือเปล่าคะ
อ่า ได้ยินคือมีคนบอกว่าเนี่ยเออมันมีภาพด้วยนะฮะมันมีมันมีหลายภาพที่เราเห็นภาพแบบนั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คำถามก็คือว่ามันไม่มีการชี้แจงว่าอ่ะคนที่อยู่ในภาพนี้หรือ อันนี้มันไปไหน คือมันไม่มีการชี้แจงว่าคนคนนั้นที่ที่ทหารเอาไปหรือถูกลากไปไปอยู่ไหนอันนี้อันนี้รวมถึงผู้ที่ถูกจับถูก
ค่ะ
อะไรถูกจับถูกบาดเจ็บอะไรทำนองนี้นะฮะ
ค่ะ
เอ่อเนี่ยแหละมันเป็นปัญหา แล้วจำได้ไหมฮะมันมีกรณีที่หนีออกมา
ค่ะ
ที่ไปปล่อยปล่อยบนเขาอะจำได้ไหมฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
เคสแบบนั้นก็กว่าที่ทหารจะยอมรับว่ามีเคสแบบนี้ก็ต้องรอให้มี มีมีข่าวชาวบ้านหนีออกมาก่อนแล้วก็ <coughs> มาแจ้งสสอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะคุณสมบัติคะบางกระแสในอินเทอร์เน็ตได้มีการเขียนวิพากษ์วิจารณ์กันไปถึงกรณีที่บอกว่าถ้าจะมีการรื้อฟื้นถึงเรื่องศพจริงๆเนี่ยมันเคยมีเหตุการณ์หนึ่งที่กลุ่มคนเสื้อแดงเคยไปปิดทางเข้าวัดที่บริเวณถนนเกษตรนวมินทร์แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นศพจากที่นี่หรือเปล่าที่ย้ายไปที่จังหวัดระยองคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คะ
อืม อืม คือ คือ มันเป็นเพียงแค่สมมติฐานฮะ
ค่ะ
แต่ว่าผมคิดว่าต้องให้ความยุติธรรมคือหมายว่าคนคนคนสงสัยก็มีสิทธิสงสัยนะฮะ เอ่อแต่ก็ยังไม่มีสิทธิ์ฟันธงฮะ
ค่ะ
หมายความว่าคนเสื้อแดงก็ยังฟันธงแล้วไปกล่าวหาทหารแบบนั้นไม่ได้นะฮะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่ามันจำเป็นจะต้องมีการชี้แจงฮะ
ค่ะ
นะเขาเราได้เขาชี้แจงว่าเขาไปอยู่ใน ในวัดด้วยเหตุผลเพราะว่าเอ่อ ต้องมีที่พักใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็วัดก็เหมาะที่จะทำเป็นที่พักอะไรก็อธิบายความไป
ค่ะ
นะครับเอ่ออาจจะต้องมีการไปสอบตอนนี้การจะกลับไปสอบพวก
ค่ะ
คนที่อยู่ในวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานในวัดก็ดีหรือพระในวัดว่าพฤติกรรมมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะเพราะตอนนั้นมันมีมันมีกรณีเรื่องเขาเขาร้องถึงขนาดว่ามีการเผาศพ
ค่ะ อืม
ฉุกเฉินใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
เมนไม่ว่างอะไรเงี้ยเผากันจนแบบเมนกันไม่ว่างอะไรเงี้ยไอ้ไอ้ไอ้เรื่องแบบนี้มัน มันต้องสืบกันหน่อยนะฮะต้องต้องขึ้นมา
ไม่ ไม่น่าจะมีการปล่อยผ่านไปง่ายๆใช่ไหมคะ
คือผมผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นจังหวะที่ดีที่จะค่อยๆแต่แต่แต่ที่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ไม่ใช่เรื่องกรณีการไม่ปรองดองนะฮะแต่ผมคิดว่านี่เป็นการเรื่องการเราสังคมเราจะต้องเอาเรื่องข้อเท็จจริงขึ้นมาก่อน
ค่ะค่ะ ค่ะ
คือในช่วงปีที่ผ่านมาหลังเหตุการณ์เนี่ยนะฮะมันไม่ได้กระบวนการมันมันช้ามากนะครับอันที่สองเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราเห็นมิติ ที่ซับซ้อนของปัญหาจริง นะสื่อก็ไม่ได้ปัดไม่ได้ฉายในสิ่งเหล่านี้ดังนั้นนี่เป็นโอกาสที่จะเริ่มทยอยเอาเรื่องที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
เรื่องข้อสังเกตหรือเป็นปมต่างๆเนี่ยมาคลี่คลาย
ค่ะ
เป็นข้อดีด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าพบว่าร้อยกว่าศพเนี่ยนะครับมาไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในเดือนพฤษภาคมมันจะได้จบฮะมันจะได้เลิกลือกันสักทีนึง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะทหารก็จะได้สบายใจผมก็ว่าเรื่องนี้เรื่องดีนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
คือแต่ว่าขอให้ทุกฝ่ายนี่ใช้กระบวนการที่เป็นวิทยาศาสตร์อย่าเพิ่งไปกล่าวหาเขาอย่าเพิ่งไปปิดปากนะทหารก็อย่าเพิ่งไปปิดปากประชาชนหรือปิดปากสื่ออะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้าจึงคงมีคำถามก็เปิดให้มีคำถามแล้วก็ใช้วิทยาการใช้ข้อมูลต่างๆเนี่ย เข้ามาเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงเราก็เรียนรู้ด้วยกันนะฮะ
ค่ะค่ะในในมุมมองของคุณสมบัติมองว่ากรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้นกลุ่มคนเสื้อแดงควรจะทำอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ดีคะ
ครับ คือผมคิดว่าใครที่มีข้อเท็จจริงแบบนี้ต้องเอามาแจ้ง นะครับใครมีข้อมูลอะไรต้องมาแจ้งนะแล้วเราก็ช่วยกันติดตามสนับสนุนแต่เห็นว่าท่านเพียวพันธ์ลงมาเล่นเองด้วยนะผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับว่าเราจะไปถึง ถึงข้อข้อเท็จจริงในในในเรื่องนี้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณสมบัตินะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณสมบัติบุญงามอนงค์หรือว่าบออลายจุดนะคะแกนนอนกลุ่มวันอาทิตย์สีแดงนั่นเองก็ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงกรณีดังกล่าวก็น่าจะมีการเปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองแล้วก็ในส่วนของกระบวนการการพิสูจน์หลักฐานต่างๆน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะส่วนข้อมูลของมูลนิธิกระจกเงานะคะพบว่ามีผู้สูญหายจากเหตุการณ์การสลายการชุมนุมรวมทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด คนแต่รัฐบาลชุดที่แล้วนั้นไม่ได้มีไม่ได้รับการไม่ได้ตอบสนองข้อเรียกร้องในการตามตัวคนหายนะคะไปติดตามรายงานจากคุณบุรพาเล็กล้วนงามทีมข่าว DNN ค่ะ
นอกจากผู้บาดเจ็บเสียชีวิตและถูกคุมขังจากเหตุสลายการชุมนุมแล้วผู้เรียกร้องประชาธิปไตยส่วนหนึ่งยังไม่ได้เดินทางกลับบ้าน โครงการศูนย์ข้อมูลคนหายเพื่อต่อต้านการค้ามนุษย์มูลนิธิกระจกเงาได้สรุปรายชื่อผู้สูญหายระหว่างวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมถึง เจ็ด มิถุนายนปีที่แล้วอันอาจเกี่ยวเนื่องกับสถานการณ์ทางการเมืองโดยระบุว่ามีจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบสี่ รายพบแล้ว ยี่สิบสาม รายและอยู่ระหว่างการติดตามตรวจสอบรวม ห้าสิบเอ็ด รายเป็นหญิง สาม รายชาย สี่สิบแปด ราย ส่วนศูนย์ข้อมูลประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากการสลายการชุมนุมกรณีเมษายนถึงพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รายงานข้อมูลกรณีคนหายโดยระบุว่า หลังเหตุการณ์หน่วยงานที่เข้ามาดูแลเรื่องคนหายมีอยู่หน่วยงานเดียวคือมูลนิธิกระจกเงาซึ่งมารับหน้าที่นี้เนื่องจากเมื่อญาติผู้สูญหายติดต่อกับศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช ทางสอช ก็โยนให้มูลนิธิกระจกเงาเป็นผู้ติดตาม มูลนิธิกระจกเงาเคยเสนอกับภาครัฐให้จัดตั้งคณะกรรมการเรื่องคนหายจากเหตุการณ์ทางการเมืองโดยเสนอว่า ให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ องค์กรพัฒนาเอกชนหรือ เอ็น จี โอ และตัวแทนกลุ่มคนเสื้อแดงเข้ามาทำงานร่วมกันเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ ให้มีหน้าที่รับแจ้งเรื่องคนหายโดยเฉพาะ จนเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาศูนย์ข้อมูลคนหายได้ปิดตัวลง แต่ก็ยังไม่มีหน่วยงานที่เชี่ยวชาญมาติดตามกรณีคนหาย การติดตามผู้สูญหายมีอยู่อย่างต่อเนื่อง เมื่อต้นเดือนนี้นางสมมาตรช่วยพิมายได้ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี ผ่านทางพรรคเพื่อไทยให้ช่วยตามหานายอดิลักษณ์อินสันเทียบุตรชายที่หายออกจากบ้านตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายนปีที่แล้ว หลังเข้าร่วมการชุมนุมกับกลุ่มคนเสื้อแดง แม้ยังอยู่ระหว่างการพิสูจน์ว่าศพที่พบทั้ง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ศพเป็นใครกันบ้างและมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนเสื้อแดงกี่คนแต่ก่อนหน้านี้คนเสื้อแดงจังหวัดระยองได้เปิดเผยว่า มีการนำศพมาทิ้งไว้ที่จังหวัดระยองแต่รัฐบาลชุดที่แล้วกลับนิ่งเฉย จนเพิ่งมีการพิสูจน์ณเวลานี้หลังรัฐบาลที่มาจากประชาชนเข้ามาบริหารประเทศ บุรพาเล็กล้นงามทีมข่าว DNN รายงาน